ถึงสิบแปดได้บ่
ขึ้นขึ้นขึ้นสิบแปดลงยี่สิบสองก็ได้เนาะมันอ้อมอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อได้เนาะ
ได้ครับ ครับได้ครับ ครับผมขึ้นสิบแปดลงยี่สิบสองก็ได้ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับ
ก๋วยเตี๋ยวสองแผ่นดิน เนาะ
มาถึงแล้วครับ
โอ้ยากมากเลย
สนุกครับสนุก
สนุกมากเลย ใช่เลยกัน มะขามปลอมป้า
ขามปอมปลาของแท้
นี่ดอกก็ยังคืน พญาเสือโคร่งบ่ เริ่มแล้ว
นี่อีกทาง
ในกลุ่มแล้วจ้า
อีกสามร้อยเมตร เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ฮอดแล้วบ่ในบ้านแม่สามแหลมนี่ ฮะ <laughs> นี่ไสนี่
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ตรงไปสามสิบห้ากิโลเมตร
สามหาโล ตอนนี้คือเอ่อ สิ้นสุดคืน จี พี เอส
อืม
เขากับหัวเขาไปใส่กัน
เอ้ยถางเนาะ
เส้นถนนเห็นไหม
สวัสดีครับท่าน
ครับ
ไอ้กอเซโลขึ้นได้เยอะเนาะ
ไปไหนครับ
ไอ้กอเซโล
ก็สโลป เอะจะไปยี่สิบสองหรือสิบแปดครับ
ไปทางไหนได้บ้างครับท่านเป็นขับเคลื่อนขับสี่ล้ออยู่
ถ้า เออขับเคลื่อนสี่ล้อเข้าสิบแปดได้เลยครับเลี้ยวขวาสะพานเนี่ยครับ
อ๋อเข้า อ๋อสิบแปดเลยนะครับ
ตัด
ถ้ายี่สิบสองล่ะ
ง่ายกว่าครับ
ง่ายกว่าเนาะ
ครับผม
แล้วยี่สิบสองก็ตรงไปใช่ไหมครับท่าน
ยี่สิบสองตรงไปก็ไกลหน่อยครับ
ไกลหน่อยเนาะ
จะอ้อมครับผม
อ๋อ
ไปไปยี่สิบสองถึงสิบแปดได้บ่
ขึ้นขึ้นขึ้นสิบแปดลงยี่สิบสองก็ได้เนาะมันอ้อมอย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อได้เนาะ
ได้ครับ ครับได้ครับ ครับผมขึ้นสิบแปดลงยี่สิบสองก็ได้ครับ
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผม
นี่ในคลิปเขาก็
เพิ่นบอกว่าถ้าตรงไปน่ะคือยี่สิบสอง
อืม ถ้าเลี้ยวขวาคือสิบแปด
สวยมาก อ่า ตรงไปเป็นยี่สิบสองนะคะ เลี้ยวขวานี่คือเส้นสิบแปด
อ่า
อ่ามื้อนี้สิพาไปยี่สิบสอง
ไปสิบแปด ถึงสิบแปดไปยี่สิบสองบ่
ไปยี่สิบสอง อืม
จะลงมาสิบแปดบ่
ไป แม่นค่ะ ไปยี่สิบสองแล้วก็ค่อยวนมา
ไป
เออสิบแปด ถนนสิบแปด ไปค่ะ ไปกันค่ะ
ห้วยแม่ปัว ตอนนี้ยังเป็นทางคอนกรีตอยู่นะ
อืม
อุ้ย สั้นเว้ย
ขนาดขนาดยี่สิบสองนี่
จ้า
ขนาดว่าบ่สั้น
สั้นจ้า นี่ไม่ชันนะคะ <laughs> โอ้ สั้นอยู่ในในมือ
บุยสีรถหลังจากลงมาจากกอเซโลค่ะ ดูเพื่อนๆของเราค่ะ ก็จะน่ารักจักน้อยนึงคุณน่ะ
ท่าแปลงเนาะ
อุ้ย
บ้านชีวาหรือบ้านห้วยแห้ง
อืม เป็นเทคนิคจ้ะ การบีบแตรเป็นการส่งสัญญาณว่าข่อยสิไปแล้วเด้อ
มาแล้วนะครับ
เขามาแล้ว
บ้านศิวาเดอ บ้านศิวาเดอ ยินดีต้อนรับลุ่มลำน้ำสารวิน น้ำสารวินเนาะครับ
อืม สงสัย
ทางขีดดินแดงเด้อบ้านนี้ <laughs> อืม เจ้าทีนี้คือเฮ็ดเฮ็ดคักเด้
ก็ดีนะมันมีให้เลือกสองทางแล้วแต่ว่าสิ
เออ
สะดวกไปทางไหน ก็เลือก
อืมงัวงัวปลาบือ
อืมจ่าฝูง
เจ้าฝูง
เจอสามแยกบ่เนี่ย
เจอสามแยก สามแยกยัง โรงเรียนบ้าน บ้านเคระบอ ตรงไป
เบิ่งป้ายก่อน
เอ้ย มหาสารคามก็มา
แถวนี้มีไฟฟ้าบ่เห็นเสาไฟบ่
นี่สายไฟใหม่ตัวนี่
ใช่อะ คือบ่เห็นเสาไฟเห็นแต่สายไฟ
แต่ตัวนี้เป็นคอนกรีตแล้วเนาะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออเขาบายบายหมด
โอ้ย โอ้ย มีหยังมาฝากเลย
บายบายป่าวะ
บ๊ายบาย ไปไหนไปไหน
บ้านกอเซโล นี่ละเลี้ยวขวาไปไหนบ้าน
ฮะ ฮะ
นี่บ้านกอเซโลเลี้ยวขวา
นี่บ่ทางเขา
จ้า บ้านกอเซโล
ทะเลหมอกสองแผ่นดิน
ไปถ่ายรูปไป ย้อนไปดีกว่าอย่างยาง
ปวดตรงนี้ ไป
แม่นอยู่บ่เบอร์
จุดชมวิว กะ เดี๋ยวเบรกถาม
ครับ ไปกอเซโลไปทางไหนพี่
ถาม
ข้างล่างครับพี่อันนี้ขึ้นดอยกะลอปโตครับผม
ตัวตัว ตัวตัวนี้มีแยกอีกไหมถ้าไป
ถ้าไปนี่ มีที่บุญเลยเลยครับพี่
โอ้ไปนี่คือตรงไปหาบุญเลอเลย
ครับผมพี่
โอ้
อัน
ไม่มีแย่แล้วครับผม
อัน อันนี้คือข้างบนคือ
ถ้าไปทางนี้รถแบบนี้ไปไม่ได้
โอ้ไปไม่ได้ ต้องไปได้แต่ทางนี้
ที่จริงถ้ารถสี่คูณสี่น่ะขึ้นทางนี้ไปบุเรือได้มันใกล้กว่านะพี่แต่อันนี้มันจะไกลกว่าแต่ว่าไปทางนี้ดีกว่ารถแบบนี้ไป
แต่ว่า โอ้ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ครับผม
ครับครับ
ที่นี่ก็มีไอ้จุดชมวิวมันก็มีสองจุดเหมือนกัน ที่เขา
อ๋อแต่ว่าไปบุญเลยได้สองที่เลยไปนี่กับไปนี่
สองที่เลยแต่ตอนนี้มันต้องสี่คูณสี่อย่างเดียวพี่ที่ไปเนี่ย
อืม
ต้องรถสี่คูณสี่อย่างเดียวนะต้องมีโฟอย่างเดียวขึ้น
ถ้าถ้าเป็นกอเซโลไปทางนี้
ทางนี้ครับผมไปทางนี้
อ๋อ โอ
โอเค
เคค่ะ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อืมแต่ว่าเข็มขัดนิรภัยนี่หัดไว้เลยวะ แบบสั้นประมาณสี่สิบห้าองศาได้ แต่ว่าเข็มขัดดึงเข้าไว้เลย
เออ อืม
คิดถึงตอนขึ้นเลยเด้อ
ไหน
หลุม
อ่ะ พี่ถอดตอนคืนมาบ้าน <laughs> ไม่ตอนกลับเรากลับสิบแปดไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันวนไปเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ มาถึงแล้วไปใส่ต่อ โอ้นี่คือทางมัวเนี่ย ขึ้นมา
ลงแล้วก็ขึ้นมันก็สั่นเว้ย ไหนพ่อย้ายเว้ย <laughs> แล้วยิ้มให้อยู่เว้ย
อืม โอ้ ดินด้วยนี่
อืมหมองนี้งามเว้ย
อู้เห็นถนนหมดเลย
แต่ว่ามันเป็นไอ้เล็กโพตลอดเลยเนาะ บ้านอะไรเนี่ย
เดี๋ยวหรือขึ้น
เนี่ยตรงไปนี่ บ้านบ้านภูแห้งไอ้ภูคำห้วยแห้งเนี่ย
ปูคำห้วยแห้ง
นะ
ไปเลย
ไม่คิดดูตอนฝนตก
ยางรถแต่ละคันใส่แบบมีดอก
ใช่
อุ้ยหมูหน่อย
ใช่ <laughs> ฝุ่นฝุ่นแรกเลยฝุ่น
เออเออหมูหน่อยหมูหน่อย
เอาหมูหน่อย หมูหน่อยก็มี
เออเออบ๊ายบายเพื่อนเนี่ยนะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนเนี่ยนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อืม แบบว่า <laughs> ใส่ฝีมือคักเลย <laughs> ให้มันซื้อหล่องเนาะ
ถ้าบ่ตรงก็ตก
ฮะ
ถ้าบ่ตรงก็ตกหล่องไป ตรงไปอีกเดี๋ยวหน่อยๆเดี๋ยวหน่อยๆตก
อืมค่ะ ความอย่ามันตำท้องเลย อ๋อพี่ไง
เป็นต้นกาแฟนะอุ้ยต้นกาแฟมันเนี่ย
สั่น
ปักจึกลงไปเลย นี่ตรงกับตรงนั้น เนี่ย พ่อขยับมาขี้ตมเลยนะ เขาต้องถอยเขาต้องถอย ไม่มันไปไม่ได้ อย่าถอยไปอีกพอแล้ว ขยับออกข้างนิดนึงจะหมุนไม่ได้ จะมาได้ไหมล่ะ ก็ออกซ้ายมันนิดนึงได้อยู่ อืม บริการให้เบิ่งตอนรถลบกันเนี่ย คนเสียว
พี่พี่เปลี่ยน
เมื่อกี้เขาบอกกระบอกแล้วว่าแล้วถอยเจะฟ้าของกับเป็นคนถอย
ใจดีเกินที่
ละ เขาหาสิ่งที่ได้
มันหอดได้ปืนเนี่ย
ข้างหน้านั่นไงเขาเขียนป้ายอยู่นะ
มึงก็สะดวกไหม
อืม
ขุนกอเซโล
จอดก่อน
โอ้ยมาถึงแล้วเด้อครับนี่ ขุนกอเซโล สวัสดีครับ
อะไรนี่นี่ที่เราอยู่
ขุนกอเซโล
กรอเซโลพี่
แต่ละม่อนที่พี่บอกว่าม่อนเดียวดายอะไรแบบนี้นี่เขา
ครับผมแต่ละชื่อ
เขา อ๋อแต่ละชื่อใช่ไหม
ก็ ครับแต่ละมอนใช่
อันนี้คือม่อน อันนี้กาเซโลอันนั้น
ครับ
ขุนขุนกอเซโล
ก็ม่อนเดียวดาย
เดียวได้ใช่
อ๋อ แสดงว่าเราเราขับไปเที่ยวไหนก็ได้
<laughs> มันมีอยู่ ได้หมดพี่
แต่
แวะดูไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อค่ะ
ครับได้ทุกจุดเลย
หนูนึกว่ามันอยู่รวมกัน
ช่วงเช้าก็เหมือนกันพี่ช่วงเช้าก็เหมือนกัน เรากางเต็นท์จุดไหนก็ช่างนะกรณีพี่ไปกางข้างล่างหรือว่าฝั่งไหนก็ได้พรุ่งนี้เช้าก็แวะมาถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งตอนที่มันมีหมอกไง
อืม
ใช่
อ๋อ
อ๋อคำว่าม่อนนี่ก็เหมือนที่พักใช่ไหมพี่เหมือนรีสอร์ทสมมติอันนี้คือรีสอร์ทของพี่ถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เออ
อ๋อค่ะ <laughs> แสดงว่าเราก็แวะเที่ยวไหนก็ได้
แวะได้หมดพี่
อ๋อ
ครับผม
แล้วแล้วราคากางเต็นท์เท่าไหร่คะของพี่
คนละร้อยต่อคืนทุกจุด
อ๋อทุกจุดเลย
อ๋อทุกจุด
ทุกจุดเลยพี่
หนูเห็นหนูเห็นเวลาขึ้นมาบนเขาเขาก็ bye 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 ทำไมยิ้มยิ้มทุกคนเลย <laughs> เหมือนแบบว่าเขาบอกว่า ยังไงพี่ทำไมยิ้มแบบเด็กนี่ bye bye
ไม่ไม่รู้พี่ ตามนิสัยเด็กด้วยนะ
ใช่ไหมแต่ผู้ใหญ่ก็ใจดีใจดีตามถนนก็ใจดียิ้ม
ครับ แล้วก็ทีนี้ก็คือไอ้นั่นอ่ะพี่ แต่ละจุดเนี่ยก็ส่วนมากจะเป็นการเต็นท์กรณีเราไม่เอาเต็นท์มามันก็มีเต็นท์ให้เช่า
อ๋อค่ะ
ราคาก็น่าจะเท่ากัน
เท่ากันหมด
กรณีเช่าเฉพาะเต็นท์อ่ะก็บวกเพิ่มอีกร้อยหนึ่งนอนได้สองคน
อ๋อ ครับ
หรือว่าถ้าไม่มีชุดนอนก็บวกชุดนอนเพิ่มอีกห้าสิบบาทประมาณนี้
ถ้ามันหนาว
อืม ถ้ามันหนาว
ครับ
ตอนนี้กี่องศาพี่
ช่วงช่วงเช้าจริงแล้วมันไม่ค่อยหนาวเสื้ออันเนี้ยผมไม่ได้วัดดูผม
อ๋อ
ช่วงนี้ไม่หนาวเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
กะกะดูประมาณยี่สิบองศาพี่
โอเค ไม่ไม่ไม่หนาวเท่าไหร่
ครับ
ถ้าหน้าหนาวเหรอพี่
ปีนี้มันไม่มีหน้าหนาว
ไม่หนาวเลย
หนาวสุดมีแค่วันเดียวสิบห้า
โอ้ เต็มที่แล้ว <laughs> ครับ
สิบห้า
อันนี้ อันนี้เขาขึ้นมาทางไหนพี่
อันนั้นสิบแปด แม่สำแลบ
อ๋อ
ครับ
เวลาหนูลงหนูก็ลงฝั่งนี้
เป็นแม่แม่แม่สำเร็จสิบแปด
ถ้าสมมติหนูลงหนูมาสองสอง
ลง เสาสองโลสิบแปด
ลงสิบแปด
อ๋อ
เพราะว่าจะได้
สิบแปดสิบแปดจะชันกว่า
ความชันเนี่ยมันใกล้เคียงกันพี่แต่ถ้าไปขาขึ้นมาเนี่ยถ้าไปขับสองเพราะหน้าขาขึ้นมามันน่าจะมีแค่จุดหนึ่งที่ไต่ขึ้นมายากหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าไปขาลงนี่คือสบาย
สบายอ๋อแต่ขับสีขึ้นได้เลย
ขับสี่นี่โอ้ธรรมดาแล้วพี่
ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ
ครับ แต่ก็คืออยากรู้ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ขึ้นยี่สิบสองก็โลสิบแปดน่าดีสุดละ
เออคราวหน้าค่อยค่อยว่า
แล้วแล้วตอนเย็นมีกับข้าวให้ทานไหมคะ
กับข้าวหลักๆมันมีแค่สามอย่างที่ข้าวไข่เจียวข้าวกะเพราแล้วก็หมูกระทะแค่นั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ๋อครับ
ครับ แล้วก็พวกน้ำแข็งพวกไอ้น้ำอัดลมพวกนี้
มะ มะขามป้อม
น้ำปอมปลา ของจริงไงปลาของจริง
เขาเขาเรียกอะไรพี่ตัวนี้
ขามปอก
ใช้ระยะอัน มะขามป้อมป้า
ขามปอมปลาของแท้
ใส่ยังไงบ่
ได้อยู่น้อยหนึ่ง
ไม่สั่งยัง ก๋วยเตี๋ยวสองแผ่นดิน
สั่งแล้วปลา
เนาะ
มาถึงแล้วครับ
โอ้ยากมากเลย
สนุกครับสนุก
สนุกมากเลย
พี่ไปขึ้นเส้นไหนอะ
สองสองนี่แหละฮะ
เอ๊ะทำไมไม่เจอกันเลยนะ
ไปไปนู่นก่อน
ผมไปนู่นไปไอ้
อ๋อเลี้ยวขวาไปก่อน
กอเซโลไอ้
อ๋อพี่ขึ้นมาแล้ว
เสื้อผ้าพี่เขาสะอาดดีเนาะ
พี่ดูพวกผมเนี่ย
พี่น่ารักแล้วน่ารัก
น่ารักเลย
ดูพี่เขาไม่ลำบากดีอะ
นอนวันไหนพี่
ก็กำลังว่าจะมาตรงเนี้ยครับ
อ๋อเดียวดายเนี่ยเหรอครับ
ใช่ไหมครับ มันลองดูก่อน <laughs> แต่ว่าต้องกินข้าวก่อน <laughs> ข้าวเที่ยงยังไม่กินเนี่ย
อร่อยพี่อร่อยร้านนี้
ไม่อร่อยก็ไม่มีแล้วนะ
อันนี้หมอก
ถ่ายรูปสภาพแต่ละคนไว้เลยอะ
เอามัน skill อ่ะมันก็ต้องหลบไง ตรงไหนมีฝุ่น
เป็นเห็นเห็นเห็นทางลัดพี่รุธยัง
ไอ้เหี้ยฟินน่ะหลอกกูลงไป
ไปเลย